เจ๊มดแดง 15 สิงหาคม 2568 มาสเตอร์สไตล์ครึ่งปีหลัง รุกขยายตลาดต่างประเทศต่อเนื่อง ฝ่ายจัดการมาสเตอร์สไตล์ได้วางกลยุทธ์ที่ชัดเจนสำหรับครึ่งปีหลัง เพื่อรับมือกับความท้าทายและสร้างการเติบโต โดยมุ่งเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงาน การบริหารจัดการต้นทุน และการรุกขยายตลาดต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง หลังจากครึ่งปีแรกปีนี้ มีกำไรสุทธิ 108.53 ล้านบาทลดลง 82.81 ล้านบาท หรือลดลงร้อยละ 43.28 จากปี 2567 เนื่องจากต้นทุนที่เพิ่มขึ้นและค่าใช้จ่ายในการขายที่เพิ่มขึ้น HANN มันกันต่อมาเหนือเมฆสำหรับหุ้น IPO โรงพยาบาลมุกดาหารอินเตอร์เนชั่นแนลหรือ HANN วันนี้เข้าซื้อขายในตลาด MAI วันแรก ปิดที่2บาท12 สตางค์บวก1บาท42 สตางค์คิดเป็น 202.86% จากราคา IPO ที่ 70 สตางค์ต่อหุ้น วันนี้มามันกันต่อ ส่วนจะนานแค่ไหน ก็ต้องติดตามกันไป Starflex สร้างบุญกุศล Starflex สร้างบุญกุศล โดยได้บริจาคเครื่องช่วยหายใจ 4 เครื่อง และรถพยาบาลจำนวน 4 คันให้กับโรงพยาบาล 4 แห่ง รวมมูลค่าที่บริจาคตามโครงการตามมาตรการส่งเสริมการลงทุนเพื่อพัฒนาชุมชนและสังคมของ BOI 13.9 ล้านบาท อย่างไรก็ตามในไตรมาส 2 ที่ผ่านมา บริษัทได้ชำระเงินให้กับผู้ขายอุปกรณ์และรถพยาบาลดังกล่าว เป็นจำนวน 7.3 ล้านบาท เจ๊มดแดง ภาคพิเศษ 15 สิงหาคม 2568 CPF กำไรติดจรวด พร้อมแจกปันผล 1 บาทต่อหุ้น CPF โชว์กำไรสุทธิครึ่งแรกปี 68 จำนวน 18,926 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 134% พร้อมจ่ายปันผล 1 บาทต่อหุ้น มั่นใจครึ่งหลัง ยังดีต่อเนื่อง ส่วนของภาษีทรัมป์นั้น CPF มีการส่งออกกุ้งไปยังสหรัฐอเมริกาไม่ถึง 0.1% ของยอดขาย โดยบริษัทมีโรงงานผลิตอาหารสำเร็จรูปจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาอยู่แล้ว และมีแผนงานที่จะขยายการลงทุนเพิ่มเติม ออโต้คอร์ปโฮลดิ้งกำไรเพิ่มขึ้น ออโต้คอร์ปโฮลดิ้งหรือ ACG โชว์งบรวม ไตรมาส 2 ปีนี้ มีกำไร 6.40 ล้านบาท เทียบปีก่อนมีกำไร 5.15 ล้านบาท ส่วนครึ่งปีแรกปีนี้ มีกำไร 17.06 ล้านบาทเพิ่มขึ้น เทียบปีก่อน มีกำไร 12.20 ล้านบาท เป็นผลมาจากศูนย์บริการรถยนต์ประเภทเร่งด่วนฟาสเฟสสร้างรายได้อย่างงาม โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE.com